กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเตียงสิไปบ้านอาหงเนาะ เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย ก็คือสิเอาข้าวกับปลากระป๋องพี่น้อง กับหมี่เนาะ แก๊สหนึ่งไปให้ยายนางพี่น้อง ยายนางที่ลาวอยู่กับผัวลาว ผัวลาวก็เป็นอัมพาตที่ลุกบ่ได้ย่างบ่ได้หั้นนะพี่น้อง ที่บ่าวเตียงเคยไปเจาะสร้างให้ตั้งแต่โดนๆ เลยเนาะ ก็คือมีอันผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศพู้นแหละ เพิ่นฝากเงินมาให้บ่าวเตียง ให้ซื้อข้าวซื้อน้ำไปให้ลาวแหน่เพิ่นน่ะเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สงสารพี่น้องเอ้ย ก็บ่าวเตียงซื้อมาแล้วตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอเค ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องว่าลาวอยู่เฮือนหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้บ่าวเตียงก็มาฮอดเฮือนลาวเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่าวเตียงเข้ามาเลย ลาวก็นั่งอยู่นี่แหละ สบายดียาย สบายดี สบายดี
เพิ่นนอนอยู่ในเฮือน
บ่
มันฮ้อน
โอ้
นี่ออกนอกนี่มันฮ้อน
โดย โดย ยายคือมานั่งอยู่นอกนี่ นั่งเฮ็ดหยังอันนี้
มันฮ้อน
อ๋อ ฮ้อน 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 ใช้ประตูไปใช้ซะ ประตูไปใช้ ประตูอยู่เฮือนบ่ อ๋ออันประตูใด อยู่ในเฮือนบ่ โอ้ แล้วก็เว้าบ่ค่อยอยากได้ยินเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็คนหูหนักนั่นแหละก็สิเว้าง่ายๆก็ได้
เพิ่นว่าบ่มาบ่วะ
ข้าวกินเจ้ายังมีอยู่บ่
เพิ่นอันนั่น เพิ่นเอามาใน พนักอ่ะ
อ๋อเพิ่นเอามาให้บ่
เออบ่หลายดอกหน่อยนึง
โดย อ๋อ โดยมื้อนี้แวะซื้อข้าวมาให้เจ้า ยันว่าบ่มีข้าวกิน
เออ
กินข้าวแล้วมื้อนี้ กินกับหยัง
กินกับปลาทู
ปลาทู ปลาทูเอามาจากไสยาย
ชื่อมาแต่ปุ๊
ตลาดบ่
บ่แม่นตลาด เฮือนคนปุ๊
โอ
ทางขนม้
เขามาเลาะขายบ่
มาถามว่าบ่มีข้าวกินบ่ เออ
โดย เขาซื้อข้าวมาให้เจ้ามื้อนี้
เออ
อยู่ในรถเฮาพู้นเดี๋ยวสิยกมาให้
เออ
ข้าวกินเจ้า ยังบ่หลายบ่
มันเพิ่นอันติดให้บ่หลายบ่หลายปานใด
อ๋อ
บ่ครึ่งเบาซ้ำ
โอ้โดย
น้อยนึง
อ๋อ
<laughs> บ่
โดยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเด้อเฮาก็
อยู่ในเฮือนพุ่นเด้อ
อ๋อบ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยัง น้ำอาบจะอาบอยู่นี่บ่ เอาน้ำนี่บ่ได้อาบบ่
อาบ
อาบจ้ะ
กินต้มกินนี่
ต้มกินน้ำชักก๊อกนะโอ
เออ้ ต้มกิน
ยังใช้ได้อยู่เดี๋ยวนี้กะเนาะ โดย
ยังรอบ่หลายข้าวนะ
โดย
เพิ่นติดให้หน่อยหนึ่งวานนี่
โอ้
บ่หลายปานใด
จ้า ข้าวอันนั้นแนวกินมีบ่แนวกินกินกับหยัง
ฮะ
แนวกินน่ะ บ่มีบ่
บ่มี
โดยปลากระป๋องเจ้าก็กินอยู่บ่
เอามาแล้วบ่เดี๋ยวนี้ข้าวนะ
โดยอยู่ในรถเฮาผู้เอามาให้แล้ว เดี๋ยวจักหน่อยสิยกมาให้
เออ เออ
ก็ได้แวะมาเบิ่งยันยายบ่อยู่เรือนหั้นนะ
<laughs> อยู่บ่ได้อยู่อันบ่ได้ไปเล็กน้อยผัดมา ป้าเพิ่นนั่นแหละ
ไปไสแต่เก่าน่ะ
นั่นแหละไปหากินไปนี่มื้อนี้ล่ะ
โอ้
หากบ่มีอึดแนวกินนะ
โดย
เออ
เจ้าไปหาหยังแต่เก่า
หาเห็ดก็บ่มี เห็ดก็ได้ รถจอดอยู่ไสอยู่ในรถนะ
อยู่นอกผู้ใหญ่
บ่เนาะ
โดย
เออ
<laughs>
หาว่าเพิ่นบ่มาบ่วะ
โดยมาอยู่นั่นมาแวะ อันเพราะว่าเฮาก็ ไปหลายหม่องหลายบ่อนเนาะ
เออ
ก็บ่ได้สู่แวะยายมื้อนี้ก็มีโอกาสก็ได้ แวะเอาข้าวมาให้ยายนี่ว่าจะมายายบ่มีข้าวกิน แล้วก็อยู่สองคนกับ ผัวเราก็เป็นอัมพาตนอนอยู่เทิงเรือนพี่น้องเนาะ ซึ่งบ่เตียงก็ถ่ายบ่ได้เพราะเรานอนแก้ผ้า
เบิดหลายได้ในบ้านนะเขา
อ๋อ
เพิ่นเอามาว่าอันว่านี่ก็เบิดข้าวเจ้าก็เบิด คนเอา
เพิ่นเอามาแจกบ่ มาหลายบ่เพิ่นเอามา
บ่
อ๋อประมาณจักชอบ
4-5 ชอบน่ะเบิด
อ๋อ
คนเอา
โดยทางหน่วยงานรัฐบาลเพิ่นก็มาช่วยเนาะพี่น้อง
ปันผู้เล็กผู้น้อยนะมันบ่หลาย
โดย ปันกันกินเนาะยายเนาะ
เออ
แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้ว
<laughs>
เพราะว่าเราก็บ่มีข้าว เป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่ทางนี่ก็มีแต่ว่าเราอยู่สองคนเราพี่น้องลูกเต้าก็บ่มีเนาะ แล้วก็หูหนักแหน่จักหน่อยก็จะว่าว่ายายนางเราพี่น้องเอ้ย
ต้มกินนั่นแหละน้ำนี่กินได้นี่นะ
ต้มเอาบ่
เออ ต้มกิน
บ่เตียงก็มาเจาะน้ำบาดาลให้เรานี่เนาะพี่น้อง
เออ
ก็ยังใครก็กินน้ำนองเกกี้อยู่ดอกเนาะ ตะกี้จะกินน้ำนองบ่ตะกี้น่ะ อ๋อ
กินน้ำหนอง
ดู
ต้มกินลังเทื่อน้ำหนองก็ได้
แล้วกินน้ำนอง ป้าพี่น้อง อาบนี่กินนี่เลย
เออ
อาบก็อาบนี่บ่ อาบก็อาบได้นี่อ๋อ โดย โอ้เราก็พี่น้องเอ้ย
คนบ่ได้ฮอดไข่ไหม้เด้ คนก็พังผลเกี่ยวอยู่ดอกผู้เล็กผู้น้อย
โดย ให้หน้าตะกร้ายายก็มีอยู่บ่ บ่ยาย อยู่ไสนาเจ้าอยู่ไส โอ้ไผเฮ็ดเดี๋ยวนี้
ไกลเติบ
ตอนนี้ไผเฮ็ดนาเจ้า
หลานสาวเฮ็ดหลานสาวหลานเขยเฮ็ด
เพิ่นก็เอาให้กินอยู่บ่ข้าว เอ้าคือบ่เอาให้กิน
บ่ได้มาจักเทื่อ
บ่มาจักเทื่อ
บ่ เอามาจักเทื่อเด้
โดย เราก็อยู่ซี่แหละพี่น้องเอ้ย งอมแงมงอมแงมเนาะ ลูกผัวก็ เป็นอัมพาต จักสิเฮ็ดจั่งใดนะเราก็ลูกเต้าก็บ่มีพี่น้องเอ้ย ถือว่าสุดๆอยู่เนาะ
จักเป่าเอามาเขานะ
เป่าหนึ่งเอามาให้เป่าหนึ่ง ได้เฮิงอยู่ดอกเปล่าหนึ่งเนาะยายเนาะ
ถึงนะ
ได้บ่2 เดือน
ย่างอยู่อันเขาเจ้าออกมาเท่านั้นก็เลยยอมกิน
ข้าวเฮามาให้ก็แต่เฮิงๆที่ผู้ยังอยู่
ย่างอยู่
อ๋อ
บัดนี้เพิ่น <laughs> เอามาในผนักเด้อออกไปเอา
โอ้
ของสองคนหนึ่งเนาะ <laughs> ว่าเปลืองแหละ
กินบ่หลายเนาะเฒ่าเนาะยายเนาะ
กินบ่ได้
แล้วก็พี่น้องเอ้ยโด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 ยอาจะหาไปยกข้าวมาให้กันเด้อไปยกข้าวมาให้กันเด้อ
เออ
ไปยกข้าวมาให้เรากันพี่น้องเอ้ย
เอาไปใช้
โอเคเนาะพี่น้องแดดแห้งขนาดมันนี่ก็ฝนจะตกอีกประจักพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะทีมงานเฮาพี่น้องเอ้ยสบายดี มีมือเนาะ
สบายดี
มาสามคนพี่น้องเอ้ยคือเก่ามื้อนี้เนาะ น่ะไปยา channel บ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ย50 โลหนักอยู่พอสมควรเทิงเด้อเอาขึ้นเทิงให้แล้วเด้อไหวปะ
นอนอยู่ในเรือนพุ่นเอาขึ้นโลดขึ้นเลย
ไปหาขึ้นไว้ให้เราเทิง
นั่นแหละหนักนี่เนาะเมียป้าสิบ่ใช้
เมป้าเด้อผู้ดีเอามือมันดูหากินบ่เป็นเฮาเอาให้เพิ่นบ่เป็น
ยกของมือเดียวเนาะ
ขึ้นไปไว้ล่างในแหละเออ
ของมือเดียวเฮ็ดเป็นบ่เนาะ
เออพี่น้องเอ้ย
เป็นยังไงเจ้าเห็นแล้ว
เอ้ย
เอารถกันนะ
โอเค โอเคเนาะพี่น้องเนาะ
นอนอยู่ไหน
บ่เตียงก็เอาข้าวมาให้เรา ที่เรียบร้อยแล้วเพิ่นได้ให้เราได้กินพี่น้องเอ้ย
เหี่ยวบ่ได้ละ
บ่เป็นหยังนั่งรถนั่งรถไว้นั่ง นี่เด้อ นมกับมันปลากระป๋องแล้วก็มีแก๊สหนึ่งเอาไปให้ยาย เอายายเอา ยายก็กินอยู่บ่ นี่เด้อ ยายก็กินอยู่บ่นี่นะ โอ้
กินอยู่
เป็นเงินของอ้ายใจดีเด้อ เพิ่นฝากมาให้เตียงแต่เฮิง
อันนี้เราก็กิน นี่เราก็กิน นี่เราก็กิน กินอยู่
ดีเลยจ้ะ มีแต่เพิ่นกินได้เนาะ
อันเงินเจ้าให้อัน ก็ไปซื้อแนวกินมาสู่เรากินแล้ว ข้อยหา บ่จักแนวหา บ่จักแนวเฮ็ด
โดย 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 ไปซื้อแนวมาให้เรากินบ่ โดย โดย โดย
ซื้อตลาดมาก็ซื้อแนวกินมาให้เรากินนะ
อ๋อ แต่เราก็กินอยู่เนาะ
กิน กิน แนวมีแนวกิน
อ๋อ
กินอยู่ ข้าวนะ
โดย โดย กินแล้วมีแล้วกินแล้วกินได้เนาะ โดย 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 นมเราก็กินเนาะยายเนาะ แล้วก็เตียงซื้อนมมาให้เราพี่น้องเอ้ย
โดนว่าจะมาบาดนี้
ฟังเบิ่ง ถ้ามันไปได้ มื้อนั้นเฮาก็สิมาเรื่อยๆ
บ่มีอันโทรเด้อ ข้อยบ่มีอันโทร โดย เจ้าเลย
โดย นะ สิแวะมาเยี่ยมเรื่อยๆอยู่ เพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดระบาดเนาะยายเนาะ ไปไสมาไสก็ยากลำบาก ครับ อันเฮาสิเอาเงินไว้ให้เจ้า 100,000 กีบเด้อยายเด้อ เก็บไว้ เก็บไว้ยาย
มีแฮง
เป็นเงินผู้ใหญ่ใจดี อ้ายใจดี เพิ่นบ่ให้ออกชื่อเนาะ อยู่ทางต่างประเทศ เพิ่นได้ฝากอวยพรให้เพิ่นแหน่ เว้าซั่นนี่แหละ ยาย
สาธุ
เราก็เว้าบ่จักเป็นเนาะยายเนาะ
อัน
อวยพร
ความเจ็บจะได้ ความไข้จะมีเด้อ อยู่ดีมีแฮง
สาธุ
รอดปลอดภัย อยู่ดีมีแฮง
โดย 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 เอาเก็บไว้ไปซื้อแนวกินสู่ประตูกินเด้อยายเด้อ
เออ
ซื้อหยังจะซื้อแต่ละเก่า จะซื้อหยังมาสู่เรากิน
ลางเทื่อก็ซื้ออัน ซี้น
โอ้
ซี้นหมูเขาเอามาขาย
โดย โดย โดย
เทื่อก็ซื้ออันจ้ามเอ็นเขามาอันนี้ขายฮะ
แล้วก็กินแล้วก็เนาะ
กิน กิน กินได้
กินดีเนาะ กินหยังก็กิน
กลางคืนก็กิน
โอ้
เออ บ้านโคกบ่ไหว เออ
แล้วเว้าได้อยู่บ่ประตู
ได้อยู่ หากลุกนั่งบ่ได้ฮะ ลุกนั่งบ่ได้
โดย โดย มีแต่บัด
ขี้ก็บ่นอน เยี่ยวก็บ่นอน ละข้อยนี่แหละเมี้ยนล้าง
ໂດຍ ໂດຍ ໄປບໍ່ເປັນເນາະຍາຍເນາະ.
ເອີ.
ໂອ້
ໄປບໍ່ເປັນ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂອບມົກຂອບໃຈ.
ເອົາໄວ້ກິນໄດ້ເຫິງເຕີບຢູ່ດອກຍາຍເນາະ ເຂົ້າອັນສອບໜຶ່ງກໍໄດ້. ແລ້ວກໍ ໂອ້
ເຮັດການໃນຊີໂນບໍ່?
ຮະ?
ເຈົ້າເຮັດການ
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ເຮັດການ ເຮົາຢູ່ຊື່ໆນີ້ແຫຼະ.
ເອີ.
ເຮົາເປັນຄົນທຳມະດານີ້ແຫຼະ.
ເອີ ດຽວວ່າມາເຮັດການໃນຊີໂນ.
ບໍ່ ເຮົາກໍໄດ້ອັນມາຊ່ວຍເຈົ້າ ອັນມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຝາກເງິນມາໃຫ້ແຫຼະ ກໍໄດ້ຊື້ເຄື່ອງຊື້ຂອງມາໃຫ້ເຈົ້າເດີ.
ເອີ.
ເອີ.
ຢູ່ດີມີແຮງ.
ໂດຍ ໂດຍ. ເອົາ ເຮົາກັບກ່ອນເດີ ສະບັດນີ້ເດີຍາຍເດີ ເຮົາເມືອກ່ອນເດີ.
ເອີ.
ໂດຍ ຢູ່ດີມີແຮງເດີ. ສາທຸ.
ບຸນຄ້ຳບຸນຊູ.
ໂດຍ ສາທຸ. ໂດຍ ໂດຍ.
ມີແຮງ.
ກັບແລ້ວຍາຍເອີຍ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ໂອ້ຍ ລາວກໍເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຊິວ່າຈັ່ງໃດ ຜົວລາວກໍນອນຢູ່ເທິງເຮືອນພຸ້ນແຫຼະ ເປັນອຳມະພາດ ລຸກບໍ່ໄດ້ ແລ້ວກໍຢູ່ຍາຍນາງຢູ່ສອງຄົນລາວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ນີ້ແຫຼະກໍບໍລິເວນເຮືອນລາວກະ ນີ້ກໍຍັງດີແຕ່ວ່າລາວມີດິນມີດອນ ແຕ່ວ່າລູກເຕົ້າຫາບໍ່ມີພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ມີຜູ້ລ້ຽງຜູ້ເກືອລາວ. ແລ້ວກະແຕ່ກ່ອນລາວກໍເຂົ້ານ້ຳຊ້ຳປາກໍຂໍກິນຊາວບ້ານຊາວຊ່ອງມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແຫຼະ ລາວມີໜອງ ແຕ່ກ່ອນຫັ້ນລາວກໍກິນນ້ຳໜອງ ອາບນ້ຳໜອງນີ້ພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍບ່າວຕຽງມາເຈາະນ້ຳບາດານໃຫ້ລາວຫັ້ນ ເງິນຂອງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຝາກມາໃຫ້ນີ້ເນາະ ເຈາະນ້ຳບາດານໃຫ້ລາວຫັ້ນ ແລ້ວກໍລາວກໍຫຍຸ້ມໄວ້ຕົ້ມກິນ ຫຼືວ່າໂຍກເອົາໄວ້ຕົ້ມກິນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ຳບາດານກໍໄດ້ເນາະ. ແລ້ວກໍນ້ຳອາບກໍລາວກໍອາບນ້ຳໜອງນີ້ ລາງເທື່ອລາວກໍອາບຢູ່ສ້າງກັອກນ້ຳບາດານພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກໍເປັນອີກຄອບຄົວໜຶ່ງເນາະ ທີ່ຍາກຈົນ ຫຼືວ່າລຳບາກຂັດສົນນັ້ນແຫຼະ ຢູ່ໃນບ້ານອາຫົງ ເມືອງອຸທຸມພອນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ສຳລັບມື້ນີ້ບ່າວຕຽງຂໍຕົວໄປກ່ອນ ໄວ້ເຈີກັນຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງ. ກໍໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ບ່າວຕຽງກໍຊິຂໍຕົວກັບກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບັດນີ້ເດີ. ກໍໄດ້ເອົາເຂົ້າເອົານ້ຳມາໃຫ້ລາວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ລາວກໍເປັນຕາສົງສານເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄືແບບຜົວກໍເປັນອຳມະພາດ ລາວກໍເຖົ້າ ແລ້ວກໍລູກກໍບໍ່ມີ ມັນບໍ່ຈັກວ່າຊິຊ່ອຍຕົວເອງກໍບໍ່ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ລາວກໍເຖົ້າແຮງແລ້ວ ຍາຍກໍຫູໜວກ ກໍເວົ້າຫຍັງກໍບໍ່ຄ່ອຍຢາກໄດ້ຍິນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ລາວກໍເປັນອີກຄອບຄົວໜຶ່ງທີ່ລຳບາກ ແລ້ວກໍຜົວກໍລຸກບໍ່ໄດ້ ລາວຕ້ອງປ້ອນເຂົ້າປ້ອນນ້ຳ ເຊັດຂີ້ເຊັດຍ່ຽວຫັ້ນແຫຼະ ຄັນຊິເວົ້າງ່າຍໆກໍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊີວິດກໍຈັກຄຳເວົ້າເນາະ ບ່າວຕຽງເຫັນແລ້ວກໍ ໂອ້ຍ ສອງສາມມື້ກ່ອນນະ ກໍເພິ່ນບອກວ່າທາງພາກລັດເອົາເຂົ້າມາໃຫ້ ຢູ່ຫ້ອງການນີ້ແຫຼະ ຫ້ອງການອັນບ້ານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ລາວກໍພໍໄດ້ກິນເນາະ ລັດເພິ່ນກໍຊ່ອຍນຳ ແລ້ວກໍທາງເຮົາລະກໍຊ່ອຍນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄົນລະໄມ້ຄົນລະມືເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ດີກວ່າບໍ່ຊ່ອຍກັນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາກໍພໍໄດ້ເປັນສ່ວນໜຶ່ງ ຊ່ອຍເພິ່ນຊ່ອຍກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພື່ອນມະນຸດດ້ວຍກັນທີ່ຍັງມີຊີວິດຢູ່ກໍຊ່ອຍກັນໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ສຳລັບມື້ນີ້ບ່າວຕຽງຂໍຕົວລາໄປແລ້ວ ໄວ້ເຈີກັນຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບມື້ນີ້ບ່າວຕຽງຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີເນາະ.